มีโฆษณาด้วยเหรอคะทุกวันนี้มีเหรอครับแม่โบมีไหมครับมีก็รอรุนให้น้องฝนมานะถ้าฝนมาเราก็มีหญ้าเนาะฝนมาเติมนิดหน่อยนะพอให้ทุ่งนาได้สดชื่นเขียวขจีนจิดสดชื่นจริงกระแตงบดอนะ อร่อยมากขอบคุณนะครับขอบคุณมากเห็นโปรไฟล์หนึ่งดวงตานะเห็นหนึ่งโปรไฟล์หนึ่งดวงตาครับน่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตผมหรือเปล่าก็มีลมนะลมแบบลมลมดีมากเมื่อคืนนะหลังคาผมก็ลมลมจริงๆนะแต่วันนี้ก็ยังลมอยู่นะแต่ว่าไม่ไม่คุณแม่ปูลินบอกว่ามาส่งกําลังใจนะคะขอบคุณมา,มากๆครับผมรู้อยมเพอเบตงนะเบต,ง,นะเบตงยะลาใช่ไหมครับผมน่าจะเป็นหน้าฝนเนาะช่วงนี้เบตงยะลาน่าจะเป็นหน้าฝนใช่ไหมครับ นะครับบอกดีด้วยครับพี่ประภารัตน์บอกสนใจที่12บสองค่ะขอบคุณมากๆกับคุณครับแล้วก็พี่ประภารัต์ก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่สมจิตด้วยนะครับผมทักทายกันได้นะครับยินดีต้อนรับทุกบ้านทุกกําลังใจเลยนะครับผมอีกห้านาทีนะครับผมพี่ประภารัต์ทักทายกับแม่โบด้วยครับผมแล้วก็ทักทายกับ พี่รัตดาด้วยนะพี่ปานอมทักทายกับพี่รัตดาสันทานุในทักทายเพื่อนตอนเพื่อนถ่ายทอดสดนะแล้วก็ทําให้สะดวกก็อาศัยว่าตอบคอมเมนต์อเอานะทักทายแล้วก็ใครมาหนา้าฝีแล้วก็รับชมผลงานให้กําลังใจกันนะครับผมนะนะครับแล้วก็สร้างไรายได้จากสตอรี่แล้วก็ยินดีด้วยแนละยินดีด้วยนะครับผมนะก็ของผมก็อืมนะอืมอาจจะต้องร้องเพลงรอรร้องเพลงปลร,รอหรือเปล่านะ นะพี่ลอยวัดสยด้วยพี่พรนิพาก็สวัสดีพี่ทองปอนนะครับผมสวัสดีทุกทายาเพื่อนเที่กำลังเข้ามารับชมใหม่ๆด้วยนะครับผม30นาทีนะครับ นะครับขอบคุณมากๆเลยครับพี่ปานองก็สวัสดีกับพี่ปภารัตน์จำนงศรียาภาคนหลายบ้านด้วยนะครับผมพี่พรพรน,นิพาก็สวัสดีค่ะสวัสดีอยากได้โบนัสเหมือนกันนะโบนัสนะั้นหรือว่าการรับเชิญหรือการรับเชิญอาจจะเป็นการยากสําหรับผมหน่อยนะแต่ว่านะแต่เราก็ส่งงานไปเรื่อยๆนะอย่างขอรุนโบนัสก่อนก่อนมีเยอะกันนะ้นหรือเปล่าเนาะนะครับผมนะขอบคุณนะยินดีด้วยยินดีด้วยลูกชายหลอก็เปิดตัวหน่อยลูกชายหลอเปิดตัวหน่อยนะลูกชายแว่นตาเท่ด้วยนะแว่นตาเท่ด้วยนะคุณยายสุพานก็สวัสดีพี่นาดีด้วยที่เลื่อนหา ใกล้แล้วใกล้แ <Dynamic> ล <N ance> ้วนะครับผมใกล้เวลายังใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์เสร็จขอญาตลงเลยนะครับผมนะไปหาแม่ไปหาแม่ก่อนนะครับผมนะนะครับผมแล้วก็พี่ประภัสก็ยิ้มเนาะยังยิ้มมีความสุขนะอันนี้เห็นออกหน้ากล้องด้วยยิ้มมีความสุขมีความสุขนะมีความสุขถูกต้องแล้วมีการนิดๆหน่อยๆนะนะครับก็สามสิบนาทีพอนะวันนี้นะนะครับพอให้ระบบเขาเห็นหน้าเห็นตาได้ผกด้วยนะหน้าปดีน้อยนะแล้วก็เดี๋ยวจะเอา ของเอาของไปฝากแม่ด้วยนะเอาข้าะเพาข้าะเพาได้ข้าะเพามานะพี่ครีเอเตอร์ส่งมาด้วยนะพี่รัตด,ดาสันทาลุในบอกกดใจที่สิบทักทายจ้าเนาะรัชพงศ์สวัสดีครับสวัสดีพี่รัตด,ดาด้วยครับขอบคุณพี่รัตด,ดาเนาะเมื่อวานรีบเอาบัวเข้าคอกเนาะก็เลยนะพี่พี่เตี้ยนนะปะพาเนาะแต่ผมพอออกจากงานมาแล้วก็ยัง ได้ทักทายกันบ้างเนาะพี่ประภาแล้วก็สวัสดีทักทายกับพี่พรนิพาด้วยดีด้วยครับพี่ประภาระบอกส่งใจที่12ค่าขอบคุณมากๆกับคณกรับแล้วก็พี่ประภาแล้วก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่สมจิตด้วยนะครับผมทักทายกันได้นะครับยินดีต้อนรับทุกบ้านทุกกาลังใจเลยก็ลมลมนะครับลมตั้งแต่เมื่อคืนเลยตั้งแต่เมื่อวานเย็นด้วยครับผมลมดีมากลมดีมากลมค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับผมด้วยนะพี่รด,ดาสันทาลุในบอกกดใจที่สิบ ทักทายจ้าน้องรัชพงศ์สวัสดีครับสวัสดีพี่รัตดาด้วยครับขอบคุณพี่รัตดาเนาะเมื่อวานรีบเอาวัวเข้าคอกเนาะก็เลย่เนาะแล้ว่าจะทักพี่เล็กอยู่ลืมลืมลืมนะครับผมนะผมได้ดินมาแล้วผมได้ดินมาแล้วได้ของมาแล้วได้ของมาแล้วเอ่คุณยายสุภานบอกสวัสดีค่ะสวัสดีกับใครเนาะสวัสดีใครเนาะเก็บหมดหรือยังเนาะพี่ลอยเนาะไม่ได้ค่อยได้เจอกันช่วงนี้เนาะขอบคุณพี่ลอยมากๆเป็นกำลังใจพี่ลอยเนาะร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดนะขอบคุณมากๆเลยครับผมนะคร ฝนตกลับของผมเปาะแปะเปาะแปะครับเปาะแปะเปาะปแปะนะผมอ้าหรือเปล่า,ลาผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะครับเนี่ยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่สมรวยบอกสวัสดีพี่ดารุณีด้วยพี่ดารุณีก็สวัสดีพี่นารีนะพี่สมรวยก็ทักทายโมหน้าทานจริงๆน,นะชอบชอบชอบผลไม้ผมทานผลไม้ได้ทุกอย่างเลยนะน้องสายชนนะบจ้าเอพี่รัชพงษ์จ้าเอ๋ ไม่มีไฟฟ้าใช้ power bank นะบางทีเลี้ยงบัวอยู่กลางุูงก็ต้องประหยัดแบตเตอรี่เราด้วยนะผมนะบางสะดวกก็เข้าบ้านเพื่อนไปปิดเดือนนี้ประเมนินแล้วเหรอก็อยากรูว่าเดือนที่ผ่านมาได้เท่าไหรนะ่ไปดูอ้าวทำไมเป็นสีแดงไม่สําเร็จแบบนั้นนะนะผมนะครับสวัสดีค่ะน้องราชบ,บงสวัสดีครับมีผมสัดดีกทายครับผมคุณสุรัมพาแนละ้วคุณสุรัมพาเห็นเห็นคอมเมนต์แว๊บๆนะั้นเลื่อกนกลับีปแล้วคอมเมนต์ผมนะคุณสุรัมพาวิชยะวิชยะนาเนะสวัสดีค่ะส่งจิด หัตถยาวุฒใช่ไหมหัตถยาวรุฒหัตถยาวรุฒนะถ้าอ่านไม่ผิดขอต้อนรับพี่ดารุณีด้วยครับตกกลางคืนค่ะอากาศเย็นสบายค่ะอ๋อตกกลางคืนใช่ไหมนอนสบายนะตกกลางคืนก็นอนสบายนะนะครับวันนี้ผมก็มีลมนะมีแดดสลับคลืมๆนะแต่ว่ายังไม่มีฝนจะไม่ผิดนะใช่ไหมใช่สิเนาะใช่สิขอบคุณครับขอบคุณพี่ดารินนะผมนะแล้วก็พี่ปนอสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่ยุ่นข้าวปุ้นสาวด้วยนะผมนะทักทาย15นาทีโดยประมาณนะสิแป๊บเดียวเองเนาะแป๊บเดียวเองนะเ,เน,ะนี่ยนะ แป๊บเดียวเองอ๋อสิบสองนาทีเลยนะผมดูไ,ไม่ได้ไงอ๋อน่าจะไม่เป็นไรโปรไฟล์มอาอีกหนึ่งโปรไฟล์เนาะสวัสดีด้วยนะครับผมนะก็ไม่ได้เปิดบ้านหลายวันเลยก็เลยแบบอ้าวเศรษฐายนะเศหน่อยนะนนยนะเปิดบ้านทักทายกับเพื่อนๆหน่อยเนาะนะครับผมเพราะว่าเห็นเพื่อนๆก็ได้เครื่องมืออรับที่ดารุณีด้วยครับตกกลางคืนค่ะอากาศเย็นสบายค่ะอ๋อตกกลางคืนใช่ไหมนอนสบายนะตกคืนก็นอนสบายนะน,น,ยนะนะครับวันนี้ผมก็มีลมนะมีแดดสลับคลึ้มๆนะแต่ว่ายังไม่มีฝนไม่สำเร็จนะกุมภาพันธลน่าจะกุมภาพันธ์นะ ผมเพิ่งเห็นนะเพราะว่าสองสวันแล้วที่ผมไม่ได้เข้าไปดูเนาะเพิ่งเห็นเมาาื่อเช้าเมื่อเช้าเข้าไปดูเนาะเห็นตัวหรือว่าเมลอน,นอะไรประมาณนี้นะปลูกเยอะมากนะพี่ละตานี่ขยันทำสวนอืขยันมากนะกรียางด้วยทําสวนด้วยปลูกผักด้วยเนาะ เก่งมากนะครับสวัสดีพี่เตี้ยนะพี่เตี้ยนะประพานนะประพานนะสวัสดีน้องเป็นกลังใจให้นะขอบคุณมากมากครับขอบคุณพี่เตี้ยมากมากเลยนะพี่เตี้ยสบายดีบ่มน้อนะผมนะยิ้มเนาะยังยิ้มมีความสุขนะอันนี้เห็นออกหน้ากล้องด้วยยิ้มมีความสุขมีความสุขนะมีความสุขถูกต้องแล้วนั้นโลกโลกชายออกกล้องหน่อยนะยิ้มยิ้มยิ้มพี่นรีบอกสามสิบห้าแล้วค่ะไปธุระไม่ใช่เหรอนั่นแหละครับนั่นแหละครับอ่านคอมเมนต์กันเนาะจริงๆก็จะทำอย่างเงี้ย จากที่อยู่อย่อย่างเงี้ยลมผมก็อย่างเงี้ยนะเพราะเหล็กเขาอ่อนนะเหล็กเขาอ่อนนะแบบผมก็มแล้วลมแรงนะหันปุ๊บอ้าสวัสดีพี่ลอยวัดสายด้วยแล้วก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่กองศีีชมากด้วยแม่โบว่าสวัสดีค่าสวัสดีกับพี่พรนิพาด้วยสาวใต้สไตล์เสอร์ว่าฝนตกหนักค่ะส่งพลังใจจ้าขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดียามบ่ายวันจันทร์นะครับผมนะสวัสดีครับน่าจะเป็นวันจันทร์สุดท้ายของเดือน กุมภาพันสามสิบนาทีพอเดี๋ยวจะเอาข้าวโพดไปฝากแม่นะเอาไปฝากแม่นะผมนะครับพี่ปนองว่าสวัสดีค่ะสวัสดีกับพี่ทองพรสีขันด้วยนะผมนะเมื่อเช้าเราบรรยากาศสวยพี่ปนองบอกสวัสดีค่ะสวัสดีกับ คุณสาวใต้สไตล์ตเซ่อๆด้วยนะแม่โบว่าสวัสดีค่ะสวัสดีกับพี่สมจิตด้วยแล้วก็สวัสดีค่ะพี่สมจิตนะสวัสดีนะครับผมนะครับลมดีวมากมีลมเข้าหราลอาเนาะพี่บ่บุงว่าสวัสดีค่ะผมสวัสดีพี่นาดีนอรัตด้วยนะผมพี่นาดีก็สวัสดีค่ะสวัสดีคุณยายม <S <S 1> <S 1> ผมว่าผมตั้งไว้ร้อยเหรียญแต่คงผมเหรียญยังห่างไกลร้อยเหรียญมากแต่ทำไมาอยู่ๆก็ถึงขึ้นว่าไม่สําเร็จแล้วให้ไปอัปเดตบัญชีอะไรประมาณนี้จะกรุบกรุบดีนะครับผมน่าจะกรุบกรุบนะ ขอบคุณนะครับพี่เดียวมาเติมใจให้แล้วนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับเซนดี้ปั้นปูนเนาะสวัสดีเห็นฟันแกงผมยังเมนเซลอยู่จะเห็นสามสิบสองซี่แล้วยิ้มแบบแหมรัวๆรัวๆสอบคลิปนะผมเห็นสองคลิปนะโบเห็นแล้วใช่ไหมไม่อกเห็นที่ไหนน้อนะผมนะคุณสาวใต้สไตล์สเตอร์ว่าสวัสดีคะ่ะสวัสดีเพื่อนๆรอบห้องด้วยครับผมนะทักทายกันได้ขอบคุณนะครับใช่นะเดี๋ยวรอรู้อีกอย่างหนึ่งด้วยนะว่าตอนลงจากการถ่ายเท่าสดในคือ เขาจะให้เห็นมีเห็นมีเพื่อนบางท่านนะบอกว่าสาเร็จแล้วครับเนี่ยผมก็เลยงงนะว่าไม่สําเร็จแต่อันอื่นเขาประมวลผลหมดแล้วนะอันอื่นประมวลผลแล้วแต่ว่าตรงตรงไมยได้ธนาคารคือผมไม่เคยเจอแบบนี้ไม่ได้เลยนะแม่โบนะขอบคุณนะครับขอบคุณว่าพี่พอนิพาวสวัสดีค่ะสวัสดีกับคุณสาวใต้นะคะก็รอรุ้นให้น้องฝนมานะถ้าฝนมาเราก็มียาเนะ ฝนมาเติมนิดหน่อยนะพอให้ทุ่งนาได้สดชื่นเขียวขจีน,จนี่สร้างรายได้จากสตอรี่เนาะสร้างรายได้จากสตอรี่เนาะ นะครับผมก็ยินดีกับเพื่อนๆด้วยนะครับของผมก็เหมือนเดิมครับผมเป็นเหมือนเดิมเหมือนเดิมเดือนผ่านไปไวมากๆนะครับผมใจว่าเรามีความสุขเรามีความสุขเราเลยรู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวนะแต่ละวันไวมากนะครับผมอันนี้ก็บ่ายแล้วเสื้อผ้าก็หผมนะคุณยายสมพานนวลนอกสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีคุณยายสมพานนวลนอกนะครับผมสวัสดีทักทายด้วยมาส่งกําลังใจจ้าขอบคุณมากครับผมสวัสดีด้วยครับผมพานด้วยครับผมพี่สมบูรณ์ก็ยินดีที่ได้รู้จักกับ คุณนสุนิสาด้วยครับผมขออาญาอ่านเป็นไปไวแล้วเพราะว่าจะรีบลงลงถ่ายเทศนแล้วจะกลับบ้านปเมื่อเช้าน่าจะเป็นที่นครหรือเปล่าเห็นเพื่อนบอกว่าฝนตกนะนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมไม่ว่าเดี๋ยวแดวเดเดี๋ยวลมนะนะคิดถึงพีเนะพ่เตีย้ยนะคิดถึงนะคิดพี่เตี้ยไม่ได้ไปงานแต่งที่ที่ภาคเหนือใช่ไหมพี่เตีย้ยพี่เตีย้ยไม่ได้ไปนะไม่ได้ไปแน่เลยนะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เตีย้ยมากๆเลยทางข้าวยังง้อพี่เตี้ยนะครับผมขอบคุณนะครับแล้วก็สวัสด,ดีพี่ประภาก็สวัสด,ดีกับพี่เตี้ยนะประภาด้วยครับผมะ ทายกักทายกันได้นะครับคอมเมนต์ไลค์กลับอีกแล้วนะครับผมขออนุญาต <c oughs> กลมลมนะครับลมตั้งแต่เมื่อคืนเลยตั้งแต่เมื่อวานเย็นด้วยนะครับผมลมดีมากลมดีมากลมค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับผมพี่คัมแบนเหรอพี่คัมแบนไม่เห็นพี่คัมแบนนะหรือเดี๋ยวรอดูก่อนนะผมอาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะยังไม่ถึงเนาะสวัสดีโปรไฟล์มาอีกหนึ่งโปรไฟล์เนาะสวัสดีด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่ได้เปิดบ้านหลายวันเลยก็เลยแบบสักหน่อยนะสักหน่อยนะเปิดบ้านทักทายกับเพื่อนๆหน่อยเนาะ นะครับผมเพราะว่าเห็นเพื่อนๆก็ได้เครื่องมือดีครับสวัสดีบอกปั้นปูนเหรอผมอ่านปูนปั้นตลอดเลยครับเนี่ยนะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เซียนดี้ปั้นปูนด้วยนะผมนะขอบคุณมากๆนะพี่เสียนงานแต่งที่สุราต่อนะไปเกาะเตานอนคืนเดียวนะนอนคืนเดียวไปช่วงที่ลมแรงคลื่นแรงด้วยนะไม่ได้เล่นน้ำเลยนะลุ้นมากนะปกติจะเป็นซื้อ